อ้ายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวีรพิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามครับ ก็มีพี่น้องสอบถามผมเข้ามาในเรื่องของการปั้นตัวนักกีฬาคอร์ส 14 วันคอร์ส 21 วันนะครับ ในเรื่องของคอร์ส 21 วันหรือ 14 วัน ผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ในช่องของเรานี่แหละ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างก็เข้าไปดูนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาย้ำในเรื่องของคอร์ส 14 วันนะครับ นั่นก็คือ 2 อาทิตย์ และก็อธิบายสรุปโดยรวม 2 แบบทั้ง 14 และก็ 21 ว่าเราควรที่จะปรับกลยุทธ์การเลี้ยงดูอย่างไร ให้เข้ากับตัวนักกีฬาของเรานะครับ การปั้นตัวนักกีฬามันอยู่ที่การประยุกต์ใช้การสังเกตการนะครับ ว่าตัวไหนควรที่จะปรับการเลี้ยงดูแบบไหน มันไม่สามารถชี้วัดได้ 100% ว่าทุกตัวจะต้องทำการเลี้ยงเหมือนที่ผมบอกทุกตัวนะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ คนที่เลี้ยงออกสนามอยู่ประจำเขาจะเข้าใจข้อนี้ดีนะครับ เพราะว่านักกีฬาบางตัวนะครับอายุเท่ากันลักษณะเชิงเหมือนกัน แต่มันไม่สามารถเลี้ยงเหมือนกันได้ทุกอย่าง 100% มันอยู่ที่ดุลพินิจรายตัว เราไม่สามารถตีรวบได้ทั้งหมดว่าทุกตัวจะต้องเลี้ยงแบบนี้นะ ไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นการเข้าคอร์สโปรแกรม 14 วัน นักกีฬาที่จะนำมาเลี้ยงนะครับ ต้องทำการเช็คคัดมาค่อนข้างพอสมควรแล้ว ไม่ใช่ว่าจับขึ้นมาจากฝูงปั้น 14 วันออกได้เลยไม่ใช่นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าได้หอบกระดูกกลับบ้านแทบทุกตัว คอร์ส 14 วันเนี่ยมันเหมาะสำหรับนักกีฬาที่เตะเป้ามาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 เที่ยวนะครับ 3 4 5 เที่ยวยิ่งดีคำว่าเตะเป้าหมายถึงยังไง ก็คือนำนักกีฬาที่อายุประมาณ 8-9 เดือน 10 เดือนนำมาเตะเป้าเที่ยวละ 10 นาที 15 นาที 20 นาที ไล่ตามสเต็ปหลังจากนั้นเราถึงนำมาเข้าคอร์สในขณะที่เราเตะคัดเตะเป้าเตะเช็คนะครับเราปล่อยเดินลู่วิ่งสุ่มธรรมดาไม่ต้องไปเค้นในเรื่องของกำลัง ไม่ต้องไปไล่แข็งเอาหน้านะครับก็คือเป็นช่วงที่เราคัดตัวนักกีฬาว่าตัวเนี้ยในสไตล์ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นตัวดีไหมควรที่จะนำไปปั้นเข้าคอร์สออกสนามจริงหรือไม่พูดง่ายๆก็คือนักกีฬาที่เหมาะสำหรับคอร์ส 14 วันต้องผ่านการเช็คคัดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผ่านการคัดมาอย่างโชคโชนประมาณ 3-4 เที่ยวแล้วเราถึงนำมาเข้าคอร์สเลี้ยงปั้นเพื่อออกแข่งขันจริงๆ 14 วัน ทีนี้พี่ๆหลายท่านก็แนะนำว่าคอร์ส 14 วันก็คือการนวมวันเว้นวันนะครับหรือว่าเป้าวันเว้นวันก็สามารถทำได้แต่ต้องเป็นนักกีฬาที่อายุค่อนข้างดีแล้วพูดง่ายๆก็คือลูกแหลมจะขึ้นไปถึงขน2นะครับเหมาะสำหรับการนวมวันเว้นวัน ถ้าเรานำนักกีฬาหนุ่มๆอายุประมาณ 8 เดือนไม่เกินขวบหนึ่งเนี่ยนะครับทำการนวมวันเว้นวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อฉีกเบื่อการแข่งขันเบื่อการต่อสู้ นะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะป่วยก่อนได้แข่งขันนะครับถ้าเรานำหนุ่มๆประมาณ 7-8 เดือนไปถึงขวบหนึ่งเนี่ยทำการเลี้ยงแบบนวมหรือเป้าวันเว้นวันเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ 10 ตัวท่านจะเสียอยู่ประมาณ 5-7 ตัวด้วยนะครับท่านจะได้ใช้งานจริงๆได้แข่งขันจริงๆซึ่งเป็นตัวที่แข็งจริงๆแกร่งจริงๆแต่จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเดินออกน้ำเย็นพูดง่ายๆก็คือจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเบื่อการแข่งขันถ้าเราหนุ่มๆมาเค้น นวมหรือเป้าวันเว้นวันนะครับมันเหมาะสำหรับนักกีฬาลูกอายุนวมวันเว้นวันได้สบายเพราะว่าพวกนี้เขาแข็งเขาแกร่งแล้วนะครับเราสามารถเค้นแบบหนักๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในการปั้นตัวนักกีฬาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำเหมือนกันได้ทุกตัวอยู่ที่ดุลพินิจของเรานะครับอยู่ที่การดูสภาพของนักกีฬาด้วยอยู่ที่ในเรื่องของความคึกของเขานะครับอยู่ที่การให้ความร่วมมือของตัวนักกีฬาว่าเขามีความถนัดแบบไหนเขามีความชอบแบบไหนสภาพร่างกายของเขาโดยรวมเป็นยังไงนะครับถ้าตัวไหนที่สด เกิดจากธรรมชาติโตจากธรรมชาติเป็นจ่าฝูงไล่เตะตัวอื่นอยู่ประจำเรานำมาเช็คคัด เก่งแจ๋วระบบหายใจดีนะครับเดินอัน25นาทีสบาย2อันสบาย3อันสบายเนี่ยเราก็สามารถออกกำลังกายเบาๆแล้วก็หาเปรียบแข่งขัน3อันได้เลยนะครับมันอยู่ที่สภาพของตัวนักกีฬาด้วยอยู่ที่การให้ความร่วมมือของเขาในการฝึกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทุกตัวอายุเดียวกันจะสามารถฝึกคลอสเดียวกันได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลี้ยงออกแข่งขันจริงๆเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับสำหรับมือใหม่ค่อยๆฝึกค่อยๆสังเกตผมจะบอกตรงๆนะครับคอร์สตายตัวสูตรสำเร็จ ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถบัญญัติไว้ได้ 100% ทุกอย่าง มันอยู่ที่การสังเกตของตัวเราด้วยนะครับอยู่ที่ตัวนักกีฬาด้วยอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับในเรื่องของหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวก็เลี้ยงไม่เหมือนกันอีกนะครับมีหลายอย่างเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาไล่ทีละ step ในเรื่องของการสังเกตการดูแลพินิจการตัดสินใจว่าแต่ละแบบเราควรที่จะเลี้ยงแบบไหนแล้วผมจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคอร์ส 14 วันนะครับไล่ step ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันท้ายสุด ออกติดมัดจำแล้วก็ออกแข่งขันนะครับว่าควรที่จะทำยังไงบ้างนะครับสำหรับ EP นี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับผม
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ